Let's see how this works.
สวัสดีครับ คุณอยู่กับ The Meun Channel นะครับ แล้ววันนี้มากับเรื่องทำไมคนไทยส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้จัก 3DS นะ เกมภาพสามมิติที่ไม่ต้องสวมแว่น คือคนรอบๆตัวผมเนี่ย เวลาผมเอาให้เขาดูไอ้เครื่องเกม 3DS 3DS เนี่ย คือแปลกใจเขาดูแปลกใจดูตกใจ แล้วก็แบบ เฮ้ย มันมีแบบนี้ด้วยเหรอ เครื่องเล่นเกมพกพาที่มันไม่ต้องใส่แว่นน่ะ แต่ว่าคือเรื่องนี้ไม่แน่มันอาจจะเป็นแค่คนใกล้ตัวผมรอบตัวผม เพราะว่าผมว่าจะห่างเกมไปเยอะกับเพื่อนๆนิดนึง พอเอามาให้ใครดูก็ดูแปลกใจตกใจกัน ทั้งๆที่มันออกมาประมาณสิบปีแล้วอะไอเกมเครื่องเนี้ย มันแปลกใจผมกว่าที่เขาไม่รู้จักแล้วเขาแปลกใจอะผมแปลกใจกว่าอีก แล้วก็ไม่รู้ว่าคนรอบตัวทุกท่านเป็นยังไงกันบ้าง แชร์แชร์กันมาคอมเมนต์กันมาดูว่าเขาเป็นยังไงยังไงกันบ้างนะ แล้วก็สำหรับท่านที่ไม่รู้จักว่า Nintendo 3DS 3DS เนี่ยมันคืออะไร ทุกคนแม่งแทบจะรู้จักเกมบอยกันอยู่แล้วป่ะ เครื่องสีเทาๆ ปุ่มแดงๆเอ่อเลือดหมู เกมขาวดำ จนมาถึงเกมบอย Color เกมบอย Advance Nintendo ดี เอส Dual Screen ที่เป็นสองจอ อันนี้ไม่แน่ใจว่ายังติดตามกันอยู่หรือเปล่า แต่ว่ามันคือตระกูลเดียวกับเกมบอยนี่แหละ ที่ไหลต่อมาเรื่อยๆ จนมาเป็นเครื่อง Nintendo 3DS นะ ที่เป็นจอสามมิติแบบไม่ต้องใส่แว่น ทีนี้เครื่องเกม Nintendo 3DS เนี่ยออกมาตั้งแต่ปีต้นปีเลยนะ สองพันสิบเอ็ด อะ ที่เราพูดกันอยู่ตอนนี้คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด สิบ ปีแล้วอะแล้วเครื่อง 3DS เนี่ยก็ออกมาเป็น 3ds xl แล้วก็มี 2ds ด้วยที่ไม่มีภาพสามมิติในตัวเครื่อง แล้วก็มาเป็น New New Nintendo 3DS ตอนมาเป็น New เนี่ยมันมีอะไรแตกต่างไปก็คือ ตอนที่มันเป็นสามมิติแบบเก่าอ่ะ มันมันจะไม่ tracking หน้าหน้าของคนที่เวลามองจอ แต่นี่มันจะมีกล้องมามองว่าคนเนี่ยหันไปทางไหน แล้วมันก็จะปรับภาพให้มันแบบโอเคขึ้น หลังจาก New 3DS ก็จะมี New 3ds xl ออกมาปี สองพันสิบสี่ New 2ds สองพันสิบเจ็ด เครื่อง 3DS ขายไปทั่วโลกกว่า เจ็ดสิบห้าจุด
three D games, photos, entertainment, and more.
แปดเจ็ด ล้าน เครื่อง
No glasses required.
คือ นั่นแหละแต่ว่า
Nintendo three D S. Take a look inside.
โอเคประชากรบนโลกมันคงเยอะ มันมันไม่ได้ไหลมาถึงประเทศไทยให้คนที่ไม่ได้สนใจเกมรู้จักกันอย่างนั้นเหรอ ผมก็งงๆอยู่นะ แล้วก็ Best Selling เกมที่ขายดีที่สุดบนเครื่อง 3DS เป็น Mario Kart เจ็ด นะ ภาค เจ็ด สิบแปด จุดเจ็ดหนึ่ง ล้านก๊อปปี้นะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ย 3DS ปิดตัวไปเมื่อประมาณปี สองพันสิบเก้า ก็คือหยุดผลิตปิด eShop eShop ก็คือ ที่ที่เอาไว้ให้ซื้อเกมออนไลน์ แล้วก็ไม่มีเกมลงให้กับเครื่องนี้อีกแล้ว จนถึงปัจจุบันนะ ก็คือมันเป็น มันมันจบไปแล้วอ่ะ Nintendo ตอนนี้ไปเอ่ออยู่กับ Nintendo Switch อย่างเดียว ซึ่งตอนนี้คนทุกคนคนไม่เล่นเกมผมว่าก็เยอะที่จะรู้จัก เพราะว่ามันเป็นการรวมเครื่อง handheld กับเครื่อง เครื่องเอ่อที่สามารถเล่นกับทีวีได้ เป็นคอนโซลด้วย เป็น handheld ด้วย เป็นเครื่องพกพาได้ด้วย ทีนี้จะมาพูดกันถึงหลักการบางๆแล้วกัน เพราะผมก็ไม่ได้รู้ลึกนะว่า ไอจอ 3DS เนี่ย เครื่องเล่นเกมสามมิติที่ไม่ต้องใส่แว่นเนี่ย มันทำได้ยังไง คือปกติแล้วเวลาเราดูทีวี ที่เป็นสามมิติ หรือแม้แต่เล่นเกม หรือว่าโรงหนังที่เป็นสามมิติ เราจะต้องใส่แว่นใช่ไหม ใส่แว่นเพื่ออะไร คือด้วยแว่นตาเนี่ย ทำให้ตาข้างซ้ายมองเห็นภาพแบบนึง ตาข้างขวาจะมองเห็นภาพอีกแบบนึง แล้ว 3DS มันไม่ต้องใส่แว่นได้ยังไง อยากให้ทุกคนลองนึกไปถึง ไม้บรรทัด ไม้บรรทัดที่มันเป็นเวลาเราเลื่อนเลื่อนแล้วมันเป็นภาพแบบขยับได้หรือมันเปลี่ยน เป็น ภาพอื่น หรือมันมีการขยับนิดๆหน่อยๆอ่ะ นั่นแหละมันคือมันคือหลักการเดียวกันกับตอนนั้นแหละ ผมอยากให้นึกถึง นอกนอกจากไอ้ไม้บรรทัดเนี่ย มันจะมีขนมทาโซ่ว่าผมไม่แน่ใจ Space Jam มันจะเป็นของเล่นที่เป็นรูปภาพจากตัวการ์ตูน Space Jam สมัยนั้นนะ กลมๆ แล้วเวลาขยับนิดนึง ตัวการ์ตูนมันจะขยับเปลี่ยนภาพนิดๆหน่อยๆ มันคือหลักการเดียวกันกับ 3DS นี่แหละ แล้ว 3DS เนี่ย มันเป็นภาพเคลื่อนไหวเป็นเกมมันทำออกมาได้อย่างนั้นอย่างนั้นได้ยังไงเนี่ย ก็คือ เขาทำที่ตัวจอเลยให้ ให้มันเหมือนมีสองภาพ แล้วทำให้เวลาตาซ้ายมองตาขวามองเข้าไปเนี่ย เห็นคนละภาพกัน ไอ้อะไรแบบนี้เขาเรียกอ่า parallax barrier มันคือหลักการเดียวกันกับที่ใช้ในเครื่อง 3DS แล้วเครื่อง 3DS เนี่ยก็ จะมีภาพที่ เป็นสองชั้นสอง layer อยู่ในนั้นทำให้คนเห็น ตาซ้ายกับตาขวาแตกต่างกันไป คร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ถ้าใครอยากเล่น 3DS ตอนนี้ก็คือบอกเลยว่าไม่มีแล้วนะครับ ต้องซื้อมือสองอย่างเดียว รวมถึงตัวตลับด้วยอะไรด้วย แต่ว่า ก็เนื่องจาก มันเริ่มเก่าแล้วอะไรแล้วราคามันก็ drop ลง แต่ว่ามันมีเกมดีๆ อยู่ในเครื่อง 3DS แบบ เยอะมาก แล้วก็สนุกเนี่ยเยอะมากๆ แล้วก็ ถ้าคุณอยากลองสัมผัสกับการเล่นสามมิติที่ไม่ต้องใส่แว่นจะเป็นยังไงลองเล่นใน 3ds ดูนะ ลองหามาเล่นกันดู ต้นคลิปนี้ก็คือคุยกันว่าคนรอบตัวไม่รู้ว่ามันมีเครื่องแบบนี้ออกมานานแล้ว การมองภาพสามมิติได้โดยที่ไม่ต้องใส่แว่นมันเป็นยังไง ถ้าใครมีคนรอบตัวเป็นยังไง ลองแชร์กับผมกันดู ผมจะได้ไม่คิดว่ามีผมอยู่คนเดียวหรือเปล่ากับคนรอบตัวที่มันออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้นะ ยังไงฝากติดตามช่อง The meun ไว้ด้วยนะครับผม กด Subscribe แล้วเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ
Nice to meet you.